Mobile Suit Qubeley Battle Operation ผู้เล่นผู้เล่นแหมกลับไป intro ที่ถูกต้องดีกว่า Mobile Suit Gundam Battle Operation 2 สวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่กันใน Qubeley Battle Operation ไอ้ยังไม่เลิกเลยมุกนี้อีก ตอนนี้ก็อยู่กันใน Gundam Battle Operation 2 นะครับ ก็อย่างที่ผมคาดการไว้เลย ก็เป็นไปตามที่ผมคิดเอาไว้เกือบหมดเลยนะครับสำหรับตัว Qubeley Mass Product ตัวนี้ ก็มันก็คือ Qubeley ร่างผลิตจำนวนมาก ใช้ในช่วงท้ายๆของ Double Zeta ที่เกรมี่กำลังทำสงครามกับฮามานอยู่นะครับ โดยหลังจากที่ได้ทดสอบตัว Qubeley Mark ทู ทั้ง สอง ตัวสีม่วงกับสีแดงไปก็เอามาทำเป็นตัว Qubeley Mass Product โดยสิ่งที่เปลี่ยนบั้นท้ายของมันที่ขนาดใหญ่ขึ้น บรรจุ funnel ทั้งหมด สามสิบ อัน แล้วก็ปืนข้างหลังอย่าง Active Cannon อีกกระบอกหนึ่ง ส่วนถ้าเกิดมีใครถามว่าทำไมตัว Qubeley Mass Product ถึงมีทั้งสีเทาแล้วก็สีดำม่วง สีเทาก็คือสีที่ใช้ในช่วงแรกๆ ผลิตใหม่ๆ ไปเป็นลูกน้องให้กับปูรุทูตอนนี้ยังขับคุยเมนซ่า ส่วนสีดำม่วงก็คือช่วงตอนท้ายของสงคราม ก็อ้างอิงสีจากตัว Qubeley Mark ทู ของปูรุคนแรก สีเทาก็คือสีเวอร์ชัน Early อ่ะ ส่วนสีดำม่วงก็คือ Final แล้วก็ยังมีโอกาสได้ไปโผล่ในภาคยูนิคอนอยู่นิดๆหน่อยๆ ในช่วงที่ย้อนความหลังของมาริดากับตอนที่กำลังทรมานมาริดานั่นเองฮะสำหรับ Qubeley Mass Product ตัวนี้ก็เป็นหุ่นสายเหลือง cost หกร้อยห้าสิบ มีเพียงเลเวลเดียวนะตอนนี้ มาดูอาวุธกันดีกว่าว่าแตกต่างยังไงกับ Qubeley สองตัวก่อนหน้านี้นะฮะ อย่างแรกก็เป็น beam gun ที่มือ ก็ปกติเลยยิงทีเดียว stun นะครับสามารถยิงได้สองทีก่อนจะเข้า overheat อย่างต่อมา beam saber ฟันได้แค่ทีเดียวนะครับ แต่ว่าถ้าฟันไม่เหมือนกับ Qubeley สองตัวก่อนหน้าที่มันถือสองเล่ม วิธีการฟันก็จะเป็นแบบ Qubeley Mark ทู ตัวแดงนะครับ เป็นท่าไถ อย่างต่อมาก็เป็น funnel นะครับ เป็น funnel ที่เพิ่มมาจำนวน สามสิบ อันก็จริง แต่ว่าจำนวนในการใช้ของเกมนี้ ก็อย่างที่เห็นครับ ถ้าเกิดให้ใช้เยอะตามนั้นจริงๆ ก็คงจะโกงเกินไปนะ อีกรอบหนึ่ง ยิงสองนัด funnel แบบ follow ก็กางออกมายิงทั้งหมด แปด อันอย่างนี้ ด้วยจำนวนที่มันมากขึ้นจำนวนในการยิงก็จะลดลงตามไปด้วยนะครับ ปกติถ้าเกิดเป็น สอง ตัวก่อนหน้านี้จะยิงได้ทั้งหมดประมาณเอ่อสาม สี่ ห้า นัด แต่ของตัว Mass Product ตัวนี้จะยิงได้แค่ สาม ที ก่อนเข้า Overheat นะครับ แล้วก็อาวุธอย่างสุดท้าย Active เข้านอกข้างหลังหรือว่า Beam Cannon นั่นเอง ยิงทีเดียว stun เวลายิงก็ได้นิ่งอยู่กับที่หมดแล้วครับอาวุธทั้งหมดถามว่าความต่างกับ สอง ตัวก่อนหน้านี้ก็มีอะไรก็อย่างแรก เวลามันพุ่งก็มันไม่มีอะไรช่วยประคับประคองแล้ว แล้วก็ไม่สามารถกลิ้งได้นะครับ แต่ตัวนี้ยังมีข้อดีอยู่อย่างหนึ่งก็คือ มันสามารถพุ่งบนอากาศได้นะครับ นอกนั้นก็คืออาวุธทุกอย่างก็เหมือนกับคิเวเล่ก่อนหน้านี้เกือบทั้งหมดเลย เพิ่มมาแค่ beam cannon อันเดียวอะเอาไว้ยิงทำ damage เพิ่มได้นะจำนวนในการใช้ funnel แต่ละอย่างก็จะถูกปรับเปลี่ยนไปตามสายเหลือง แต่ก็ขึ้นชื่อว่าคิเวเล่เนาะมันก็เป็นไปได้ยากที่มันจะไม่เก่งสำหรับตัวนี้ผมก็ยังคิดว่าเป็นคิเวเล่ในความใฝ่ฝันของหลายๆคนก็ได้ที่อยากจะเล่นหุ่น funnel สายยิงจริงๆ มันก็ถือว่าเป็นคิเวเล่สายเหลืองที่เก่งอีกตัวหนึ่งนะครับมาดูท่าเคาน์เตอร์ดีกว่า ตัวนี้มีท่าเคาน์เตอร์พิเศษอยู่นะครับ ก็เป็นหุ่นซีออนนะเนาะนี่เอาปืนข้างหลังมายิง ดูดีดูดี ปกติถ้าเกิดเป็นคิเวเล่ตัวก่อนๆก็จะเป็นการแบบจับแล้วตามด้วยเอา funnel มายิงตอด แต่อันนี้จะเปลี่ยนมาใช้เป็น beam cannon ข้างหลังมาปิดท้ายแทน เรื่องวิธีการเล่น ยิงอย่างเดียวก็พอครับ ไม่ต้องเข้าไปอยู่ข้างหน้า ยิง stun ได้ก็ส่ง funnel ไป ยิงสลับอาวุธไปเรื่อยๆ บริหารให้ดีฮะ อาวุธแต่ละอย่างต้องแบ่งระยะเวลาในการยิงนิดหน่อยเพื่อที่จะได้ใช้ให้คุ้มนะครับ ก็เหมาะสำหรับใครที่แบบว่าชอบเล่นคิวเบเล่แบบแนวยิงตอน แต่ก็ถือว่าในเกมนี้มีคิวเบเล่ครบ สาม พี่น้องแล้วนะครับ ทั้งสายสมดุลทั้งสายไล่แล้วก็สายตอดกลับมากลายเป็นยุคคิวเบเล่ Battle Operation ได้ก็คิดดูแล้วกัน โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะครับว่าสำหรับตัวคิวเบเล่ Mass Product ตัวนี้ผมตัด part เอาไว้ยังไงสำหรับคิวเบเล่ Mass Product ที่ผมมีอยู่นะครับก็เป็นหุ่นเลเวลหนึ่ง cost หกร้อยห้าสิบ part ที่ผมจัดเอาไว้ก็มีดังนี้ กัน beam เลเวลสี่กับสาม กันฟันเลเวลสอง model frame เลเวลสอง เอ ดี เอ เอส แอล เลเวลหนึ่งเกาะเลเวลห้าเพิ่มยิงเลเวลสามกับ หนึ่ง ไม่รู้ว่าจะอัพอะไรดีอ่ะ ก็เน้นอัพพวกค่าป้องกันโดยรวมไปนะครับ จริงๆ คุณจะเปลี่ยนจากกัน beam สอง อันเป็นกันฟันอันนึงก็ได้ ผมเอามากัน beam สอง อันเพื่อที่จะได้ให้ค่ากัน beam มันเต็ม ห้าสิบ พอดีกันฟันก็เพิ่มนิดๆหน่อยๆค่าเลือดกับการยิงก็ปกติ แล้วก็อย่างที่รู้ๆกัน เอ ดี เอส แอล เพิ่มวงล็อกเป้าในการปล่อย funnel นั่นเอง เหมือนที่ผมเคยใช้ในคลิปคิวเบเล่แต่โดยรวมแล้วตัวนี้สามารถจัด part ได้อิสระเลยฮะจากกัน beam กันฟันเพิ่มยิงเพิ่มเลือดอะไรก็แล้วแต่ความชอบนะครับ ตัวนี้ก็ไม่มี skill หรือว่าอาวุธอะไรพิเศษนะครับเพราะว่าทุกอย่างก็คืออาวุธที่ถูกแยกออกมาสำหรับตัวนี้โดยเฉพาะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับว่าสำหรับตัว Qubeley Mass Product เมื่อมาเป็น Qubeley สายเหลืองแล้วจะเป็นยังไงเมื่อได้ลงสนามจริงนะครับผมมาดูกัน เข้าใจทัดดีว่ามึงกำลังหาเพื่อนอยู่นอกจากเฮีย
กูจะได้ตีมันบ่ดิ
ใช่พอเฮียตอน
อืมเดี๋ยว
เอ้ยกดผิด
ตอนนี้เฮียกูเปลี่ยนเปลี่ยนจากเปลี่ยนจากขยะกลายเป็นคนแล้วตอนนี้
โคตรเหี้ยเลยเขาพูดมึง
ไอสัตว์มันเล่นเหี้ยจริงๆตั้งแรกอะมันเล่นแบบไอ้เหี้ยไอ้ไอสัตว์ <laughs> มันเล่นแย่กว่าตอนตอนกูเล่นกับมันตอนอยู่ร้านลุงอยู่ ไอ้เหี้ย
มันไม่ได้เล่นตั้งนานแล้วนะดิมันเพิ่ง
เออ ตอนนี้ก็มีแบบว่าเออ สภาพแวดล้อมรอบข้างคอยขัดเกลาไง
มันเพิ่ง เพิ่งเออมันอะไรเลชั่นมันเริ่มกลับมาแล้วอะไรเงี้ย
ไอ้เหี้ยแต่มึงโคตรพูดโคตรอันแรกมึงโคตรเหี้ยเลยสัตว์
แต่แค่ ไอ้เหี้ยตอนแรกๆมันเล่นกูแบบเหี้ยกูอยากเล่นกับแม่ง <laughs> มึงอยู่เล่นคนเดียว
กูจะเจ็บมากเจ็บกว่ากูด่านนโม
โอ้ยเหี้ย ผมก็เจ็บพอกัน
มันไปไหนวะ
ไอ้มิกอะนะ
ไม่ใช่ดิ
นั่นดิมันอยู่ไหนวะไอ้เหี้ยมันอยู่ตรงกลางเลยเหรอ
ข้างล่าง
มันมีมันข้างบนข้างบนมีทางออก
ระวังนะพี่เออกดเตือนแล้ว
ก็ต้องไปออกทางเข้า
ลุมันลุมันเออ
ตามสีเขียวไป
ไม่มีวันเป็นเจ้าของใจเธอใจเธอ
โอ้ย เอออย่า
ยังเกเรเสมอไม่เคยจะเชื่อใคร
อืม โอ้ยกูก็โดนไอ้เหี้ย
ชอบมากเลยคนละพักใจเกเร
ไม่น่าเลยแบงค์คุณภาพ
โอ้โห มึงก็แชร์เหมือนกัน
เฮ้ยกูแค่บอกว่าฟังเพลง
เนี่ยมันหนีไปไหน
อืมไม่โดนไอ้เหี้ย
ตอนตอนมิกมาแล้ว
เรื่องอะไรวะ
อะอะไรนะ
เรื่องอะไรวะ
เล่นโอเปอร์อยู่กำลังเพลินๆกับแม่ปิงคิเวเล่
นี่ไงมึงก็พูดแล้วลองแบบปิง
เอาก็ไม่เคยเที่ยวแม่ปิงเหรอวะ
ไม่เที่ยว
ไม่เคย
โอ้ย
ไม่เคย
กูรู้ว่ามึงหมายถึงอะไร
<laughs>
<laughs>
โอ้ยเหี้ย
วันที่ไปไปในเมืองมาพี่ฝนมันตกโคตรหนักเลย
ไม่น่าเลย
เพิ่งตกเมื่อกี้ <laughs> เออเมื่อหนึ่งชั่วโมงที่แล้วตก
ไอ้
ขี้ เฮ้ย
แล้วมาทำเหี้ยแล้วในเมืองไม่เห็นมีเหี้ยเลย
อ๋อไปกินไอ้นี่ไงไปกินร้านอะไรยาไดซูชิ
เรียบร้อย
อ๋อเออ ร้านนี้ใช้ได้
เดี๋ยวต้องตัวเครื่องบินก่อน
โอ้ยอย่ายิงหลังกูไอ้เหี้ย
บินในบราซิล
ร้านใช้ได้นะราคาไม่แพงเลย แล้วเนี้ยใดอ่ะ
จองตัววันที่สิบหก
มิกกี้ไดเกียว
โอ้ โอ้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 
ดึบ
โอ้โหเหี้ย
เออ
ติดเครอบหนึ่งทุ่ม
อะไรมึงไปดูหนังเหรอ
ดูหนังกล้วยเลยกลับบ้าน
เออกูเปิดได้แล้วนะเว้ยลอสมอนติสอ่ะ
เอ้ย
เปิดได้วันละไข่ไง
อ่าโอเค ไอ้เหี้ยต่อพันเก้าสิบบาทโอ้ ต่อ
อ๋อตั๋วฮะตั๋วเครื่องบินไอ้เหี้ย นึกว่าตั๋วหนัง
ได้
ตัวหนังพ่องเป็นพัน
<laughs>
หนังมอนเตอร์ฮันเตอร์ตัวเป็นพันทำ
โอ้
โอ้ยเหี้ย
ไอ้สัตว์ไม่พูดถึงมันเลยเฮีย
เฮ้ยทำไปเล่นไปตัวหนังก็มีนะเว้ย ตัวหนังเป็นพันน่ะตัวพวกการ์ตูนทั้งหลายของ
ไอ้สัตว์มันลงหนังอีดิสมาไม่ใช่เหรอวะ
อืม
เอ้ยเอาการ์ตูนก็มีแล้ววะเป็นพัน
เปล่าถ้าเกิดเป็นรอบพรีเมียร์ไง
World Premiere
โว้พี่
<laughs>
<laughs> เออ คุ้นๆว่าไอ้แมปนี้มันมีแถบธรรมชาติด้วยดีกว่า
ธรรมชาติคัดสรร
เออมันมันเป็นหลุม ทรายดูดเลย
อุ้ยเฮียหนีดิสัตว์
เออ โอ้คนทำภาคนี้นี่มันอัจฉริยะจริง <laughs> เออ นี่มันหญ้าที่ไอ้นี่มันตะบองเพชรที่มันแดกใช่ไหมนี่
ใช่
ภาคนี้สีสดจากสาหร่าย
โอ้ ยเฮียอย่าลิงหลังกู ไอเด็กเฮีย
โอ้โอ้โอ้
โอ้
จังหวะนี้ตัวใครตัวมัน
ไอ้เหี้ยโซนิกไม่ได้แล้วเหรอ
สงสัยเขาเรกอยู่
เบบี้เลด
เดี๋ยวนี้
อืมไม่โดนหันไวๆแล้วก็
ใครตายล่ะ
อื
แปะ
มขอสักที
ทัน
เอาโหหาคาเลยเลย
แต่กูก็ตาย <laughs> เฮ้ยมิก
ว่าไงว่าบัง
ปล่อยปล่อยแม่งแล้วกันอุตส่าห์จะพูดเรื่องดอทละช่างแม่ง
งอตกใจแล้วเหรอ
เปล่ากูแค่จะถามเฉย ไปไหนวะ
ถามเรื่องอะไรถามทับบี้แทน
เออ
อืม อืม
ก็ถามกัน
โอ้นี่ขมวดคิ้วเลยถามพับบี้
เออ
ได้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  กูจะถามว่าถ้าเกิดกูอยากเล่นตัวธนูมึงมีตัวอะไรแนะนำกูวะ
ดอลเลเจอร์
โพธโนเหรอ
มิลันเนอร์
เออตัวละตัวตัวที่เป็นเลนส์นะเลนส์ฮีโร่
อยากได้แบบ
รอเรนเจอร์เลยเล่นง่าย
ตัว ตัวแครี่หรือหรือเป็นเออหรือเป็น
อะไรก็ได้หมดถ้าสดชื่น แม่งมากันเต็มเลยไอ้สัตว์
เล่นง่ายๆเลยเอาเอาแบบเล่นง่ายๆเลยก็ดอเรนเจอร์เลย
แล้วถ้าไม่ขี่แต่ถ้าขี่เสือก็จะเป็นมิลาน่า
เออ ตอนเจอร์คือคือง่ายเว้ยแต่ถ้า แต่ถ้าอยากทำเกมวินรัน
นี่แน่ ไม่
แล้วก็มิลาน่า
โอเค
แต่ดอจะเล่นง่ายมากแต่ข้อเสียดอคือการโดนเข้าประชิดเลย
เฮ้ยขอโทษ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 
เออ เป็นแฮร์รี่
และ
เอาเหลือมึงกับกูอีกแล้วเหรอ
เข้ามันโดนเข้าพเข้าประชิดเมื่อไหร่แพสซีฟมันจะปิดเว้ย
แตกบาย
มันจะไม่ทำงาน เพราะงั้นมึงต้องออกออกพวกแบบพวกมึงต้องอัพผักอะไรมันมันมันจะมีท่าผักของมันอ่ะ
งี้นี่เอง
แต่ละไอ
มีวิธีล็อก เอช อาร์ ป่าวะ เอช อาร์ หกเก้าแล้วก็ล็อกไว้
เอช อาร์ แปลว่าเฮลาน
<laughs> ชอบเลขเหรอ่ะ <laughs>
อันนี้เซ็กนัมเบอร์
สี่ <laughs> เด็กเด็กเด็ก อามี่
แม่งมากูเปล่าวะยังยังยัง
อามี่ยู
แคมิว เฮียนี่มึงกูเห็นมึงชอบชนจังเลยไอ้สัตว์ อืม ลงแม่งเลย กดคอ
อามี่ยู
คามิว ไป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 
เป็นโปรเจกต์
ไปกูยืนแทงแม่งไอ้สัตว์เอ้า ยิงมันเอ้า เอ้าเย็นมาโดนแทนกูอ๋อ เบลอ เบลอ moment แล้วกูจะตายฟรีไหมเนี่ย จะยิงกูทำไมเนี่ยกูฟังเดียวกับมึงไอ้สัตว์ อืม
เจ็บแย่
อ๋อ การเคาน์เตอร์ระดับนิวไทย ขอบคุณครับ ไปละ หนีไปให้ไกลที่สุด ไอสัตว์พวกมึงก็เลือดน้อยก็แทนที่จะหนีกันมาเนาะ ห้าวกันชิบหาย เออแต่ดีแล้วมันคงไม่ตายเพิ่มหรอก เออไหนไหนไอวิกมายังวะ โอ้ยไม่น่าเลย ขึ้น A บวกนั่นไงกูว่าเลย <laughs> เล่นไอดีเล่นไอดีพี่ก้องจนแม่งขึ้น A บวกไอสัตว์ <laughs> ทำไงได้ไอดีพี่เขามีแต่ของดี
เออเดี๋ยวรูปบัตรให้ด้วยแม่ ไอ้บัตรที่จ่ายคราวที่แล้วอ่ะก็
บัตรซีก
รูปว่า